สมมุติว่า ลูกกลมๆเนี่ยคือน้องวิญญาณนะครับ เราจะลองเดินไปดู ปึ๊บอ่าน้องวิญญาณก็จะ ไปตาม pattern ที่เราได้วางไว้นะครับ ก็หลักๆของ ตัวน้องวิญญาณในเกม Genshin เนี่ยก็จะประมาณนี้ ถ้าเราไม่เดินไปอ่าที่น้องวิญญาณ น้องวิญญาณก็จะไม่เคลื่อนที่นะครับ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Stonger นะครับ วันนี้ Stonger นะครับก็จะมาสอนนะครับเกี่ยวกับ ระบบเกม Genshin Impact นะครับ จากที่ห่างหายมานานนะครับ ผมก็จะกลับมาสอนเกี่ยวกับเกมของ Genshin นะครับ ก็ จะมาสอนเกี่ยวกับระบบของ Genshin นะครับ ที่จะใช้หลักๆ อย่างเช่น ระบบเหาะระบบต่อสู้หรือระบบ เปิดหีบหรือระบบบางบางอย่างที่เป็น quest นะครับ ก็จะสอนบางอย่างนะครับ อาจจะไม่ได้สอนทั้งหมดนะครับ อันไหนที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจนะครับ ก็จะหยิบมาสอนให้ คุณผู้ชมดูนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ระบบแรกที่ผมจะมาสอนเลยเนี่ยก็คือเป็นระบบ วิญญาณของธาตุนะครับ ที่เป็นตัวสีฟ้าๆนะครับ ที่เราต้อง เดินเข้าไปตรงจุดของ วิญญาณนะครับ พอเราเดินไปผ่านวิญญาณปุ๊บ วิญญาณก็จะทำการ เหาะตามจุด จุดต้องเรียกว่าจุด pattern นะครับ จุด pattern แต่ละที่นะครับ ก่อนที่ ตัววิญญาณเนี่ยจะไปถึงจุดเสาหลักนะครับ ที่จะทำให้หีบเปิดขึ้นมานะครับ เราก็ต้องเราก็ต้องทำทำการ เดินเข้าไปที่ตัววิญญาณก่อนนะครับ ไม่งั้นวิญญาณจะไม่ วิญญาณของธาตุเนี่ยก็จะไม่เคลื่อนที่นะครับ อย่างแรกนะครับที่ทุกคนจะต้องทำนะครับก็คือ สร้างตัว น้องหรือวิญญาณตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ผมจะสร้างให้ดูแล้วกัน อันนี้คือผมทำไว้แล้ว เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูก่อนนะครับ ก็ลองเล่นดูก่อน โอเค ตอนนี้ก็ผมเอาตัวโมเดลอ่าโมเดลของเวนตีมาอ่าเดี๋ยวลองเดินไปตัววิญญาณสมมติว่า อ่าลูกกลมๆเนี่ยคือน้องวิญญาณนะครับ เราจะลองเดินไปดู ปึ๊บอ่าน้องวิญญาณก็จะ ไปตาม pattern ที่เราได้วางไว้นะครับ ก็หลักๆของ ตัวน้องวิญญาณในเกม Genshin เนี่ยก็จะประมาณนี้ ถ้าเราไม่เดินไปอ่าที่น้องวิญญาณ น้องวิญญาณก็จะไม่เคลื่อนที่นะครับอ่าอันนี้คือเสาที่เราจะต้องให้น้องวิญญาณมาอยู่นะครับ เพื่อที่จะ spawn หีบขึ้นมาโอเค เราต้องเดินไปหาน้องวิญญาณต่อปึ๊บ อ่าน้องวิญญาณก็จะเดินไป โอเค พอเราไปถึงตรงนั้นเราก็ไปอีก อ่าน้องวิญญาณก็จะบินลงมาแล้วก็ ปึ๊บอ่าแล้วกล่องก็โผล่ขึ้นมานะครับ ก็ระบบก็จะประมาณนี้นะครับอ่า อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสร้างตัว น้องวิญญาณเนี่ยขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับ ว่าต้องสร้างแบบไหนบ้างนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับก็คลิกที่ว่างแล้วก็ Blueprint Class นะครับ แล้วก็เลือกอ่าตัว Character นะครับ ไม่ใช่ Actor นะครับ ถึงอ่าลูกกลมๆสีฟ้านั้นนะมันจะไม่มีชีวิต แต่ว่าเราต้องใช้ Character ตัวนี้ ก็คือมันก็คือการให้ เอ ไอ เดินตาม pattern นั่นแหละครับ โอเค เราเลือก Character ก่อน แล้วก็อ่าผมจะเอาเป็น เอ ไอ ละกัน พอพอผมพิมพ์ชื่อไปแล้วกลัวมันซ้ำอ่า เอ ไอ อ่านี้แล้วแต่ตั้งนะครับว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรกันอ่าผมก็จะสมมุติน้องวิญญาณขึ้นมา เราก็อ่าให้น้องวิญญาณใน mesh เนี้ยอ่า mesh ถ้าเราถ้าใครมีเป็นเป็นตัวโมเดลก็ใส่เข้าไป แต่ผมไม่มีก็ add component เข้าไป แล้วก็เลือก sphere ขึ้นมาก็ได้อ่าใช้ตัว sphere แทนน้องวิญญาณแล้วกันอ่าเปลี่ยนสีสักหน่อย เป็นสีฟ้า โอเค อ่า ก็จะคล้ายๆคลึงนะครับ อ่า จากนั้นให้เราทำการ add component อีก แล้วเราก็เลือก box trigger หา box box collision ขึ้นมา โอเค แล้วก็ขยายหน่อย อ่า จุด จุด box collision เนี่ยของเราเนี่ยมันก็คือเอาไว้เวลาที่เราเดินเข้ามาใน อ่า overlap กับตัวบล็อกตัวนี้ เราก็จะทำการให้น้องอ่ะเดินไปตาม pattern นะครับ อ่า จุดนี้มันก็คือจุดสำคัญนะครับ เอาเราไป event graph จะเริ่มทำการเขียนกันเลย โอเค เราก็ไปที่บล็อกนะครับ แล้วก็ add event แล้วก็ add on component begin overlap นะครับ ก็คือเริ่มแรกเราเข้ามา overlap กับบล็อกนี้จะให้เกิดอะไรขึ้น อ่า เดี๋ยวเรา cast to ก่อน third person อ่า third person อันนี้คือ อ่า ตัว third person นี้ของผมนะ ผมใช้ third person ของคนอื่นใช้อะไรก็เอาเลยนะครับ โอเค ต่อไปพอมันมา overlap แล้ว อย่างแรกนะครับ เราจะให้น้องนั้นทำอะไรก่อน ก็คือเราจะให้น้อง อ่า เคลื่อนที่ใช่ไหมอ่า แต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าน้องจะให้น้องเคลื่อนที่ไปไหนแล้ว เราก็ย่อลงไปก่อน อ่า ทีนี้เราก็จะทำการวาง อ่า เดี๋ยวผมลบตัวนี้ก่อน อ่าทำการวาง เอ ไอ ตัววิญญาณเราก่อนปุ๊บ ทีนี้เราจะวาง pattern จุดที่เราจะวางเราจะวางไงดี อ่า สมมติผมจะให้มันเคลื่อนที่ไปประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็เลือก search class ตรงนี้นะครับ ก็พิมพ์ว่า อ่า target target point ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะบ่งบ่งบอก อ่า จุด pattern ที่ตัว เอ ไอ วิญญาณเนี่ยจะเดินมา สมมติเราวางไว้ตรงนี้จุดแรก เราจะให้ อ่า ตัววิญญาณเรามาจุดนี้จุดแรก เราก็วางไว้ตรงนี้ จุดที่สองเราก็จะให้น้องมาตรงนี้ เราก็วางไว้ตรงนี้ อ่า จุดที่สามเราก็วางไว้ เราจะวางไว้กี่จุดก็ได้นะครับ เราก็วางไว้เลย อ่า เดี๋ยวผมดูชื่อก่อน เพราะว่าผมได้สร้างทับไปแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้ สี่ ห้า กับ หก โอเค target นี้ผมสามอันนี้นะ โอเค อ่า แล้วเราก็เข้าไปทำการเขียนโค้ดข้างใน เอ ไอ อ่า เราก็จะทำให้น้อง spawn ใช่ไหมอ่า เราก็พิมพ์ว่า spawn อ่า ไม่ใช่สิ เอ ไอ move to นะครับ ตัวนี้ อ่า ก็คือใช้ตัว เอ ไอ move to ตัวนี้เป็นการเคลื่อนที่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องเคลื่อนที่ไปทีละจุดนะครับ ก็คือแต่ว่าเราจะให้น้องมันไปจุด สาม จุดนั้นโดยเรียงลำดับได้ยังไงนะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้ตัวที่เป็น switch on in นะครับ ลากตัวนี้ออกมา แล้วก็ switch on in อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะติ๊ก default ออกก่อน จากนั้นก็บวก add pin เข้าไป สักสาม สามอันนะครับ เพราะว่าเรามี pattern ที่เดินเนี่ยสามอัน เราก็ต้องใช้อันนี้ โอเค จากนั้นเลือก selection ออกมา แล้วก็ promote โอเค ให้มันเป็น ให้มันเป็นตัวแปรตัวหนึ่งนะครับ โอเค อ่า นี่คือพอเราตัวเรานะครับ overlap กับบล็อกเนี้ย เราก็มา switch on in ตัวนี้นะครับ selection มันก็จะบอกว่าตอนนี้ selection มันเท่ากับเท่าไหร่ ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวผม compile save ก่อน selection มัน อ่า ศูนย์ใช่ไหม มันก็จะเข้าสวิตช์ที่ exit นี้นะครับ อ่า เราก็จะทำให้น้อง เอ ไอ move to ไปจุด pattern ที่เราต้องการก่อน อ่า เดี๋ยวผมลากตัวนี้ออกมา แล้วก็ promote ปุ๊บ target actor แล้วก็พรตัวนี้ self คือตัวเรานะครับอันนี้ ก็คือตัวไม่ใช่ตัวตัวละครเรานะ ก็คือตัวใน actor ตัวนี้ใน character ตัวนี้ อ่า target actor เราก็เอาไว้อย่างนี้นะครับ โอเค เราก็จะทำการเขียนคำสั่งอย่างเงี้ยสามอัน อ่า จริงๆมันมีหลายวิธีในการทำนะครับ แต่ว่าแล้วแต่คนประยุกต์ด้วยว่า อ่า จะประยุกต์ในรูปแบบแบบไหนนะครับ โอเค แล้วเราก็โปรโมทเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตลากออกมาก่อน แล้วผมจะตั้งชื่อใหม่นะ อ่าทุกอันจะสร้างออกมาอย่างนี้ โอเค เราก็จะ เอาอันนี้ตั้งชื่อใหม่ เราก็จะให้เป็น target actor หนึ่ง อ่าแล้วก็ อันนี้ target actor สอง target actor สาม อ่าก็คือ สาม ตัวเนี้ย มันก็คือ target point นะครับที่เราไปวางนะครับ เราจะวางไว้สัก สามตำแหน่งใช่ไหม เราก็ เรียกตัวแปรมา สาม ตัวเลยนะครับอ่าก็คือ หนึ่ง สอง สาม นะครับ โอเค จากนั้นแล้วยังไงต่อ เราจะทำการเปิด ให้ให้ตัวแปรนะครับอ่าให้มัน public นะครับขึ้นมาให้มัน spawn ในการ ใช้งาน default จากอ่าพวก viewport ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็คลิกที่ target actor หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ อ่าเดี๋ยว compile save ก่อน แล้วเราก็ติ๊กตามนี้ครับ explode on spawn โอเค ติ๊กเหมือนกันเลยนะครับ อ่าแล้วเราก็เปิดอ่าตัวลูกตาตัวนี้นะครับ ให้มัน public อ่าไม่ใช่ครับอันนี้ target สามอันเลย นะครับ อ่าแล้วเราลองไปดูกันว่า ตัว เอ ไอ ตัวนี้มันจะ อ่า public ให้ สาม ตัวแปรเนี่ย ได้เห็นอย่างอ่าเราไปย่อดู อ่าเราก็คลิกที่ เอ ไอ ตัวที่เราวางอ่าแล้วก็ลากดู default default นี่ไงครับ ก็จะมี target actor หนึ่ง สอง สาม ที่เราได้ทำการสร้างไว้แล้วนะครับ ตัวนี้เราก็จะทำการอ่าใส่พวก point ที่เรา อ่าได้วางไว้ได้นะครับ โอเค ผมก็จะให้อ่า น้องเดินมาที่ point แรกตัวนี้ใช่ไหมเราก็คลิกที่ point นี้อ่า target point ที่ สี่ ใช่ไหม โอเค เราก็จำไว้ สี่ ห้า หก ใช่ไหมอ่าแล้วเราไปคลิกที่ เอ ไอ ใหม่ อ่าแล้วก็คลิกที่นอนตรงนี้เลยครับ แล้วก็เลือก target สี่อ่าอันนี้ target ห้า ตามตามลำดับเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะให้น้องเดินไปในทิศทางไหนก่อนนะครับ โอเค พอเราสร้างมาแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่าเราก็จะได้ อ่าตัว เอ ไอ move to ที่น้องจะเดินตาม pattern ตามที่เราต้องการแล้วทีนี้ พอทุกครั้งที่เรา overlap มาเนี่ยอ่า selection มันก็จะอยู่ที่ศูนย์ใช่ไหมครับ มันก็จะเข้าที่ศูนย์อยู่ตลอดนะครับ มันก็จะไม่ทำการ ไปที่ pattern ตัวที่ หนึ่ง สอง ต่อ ดังนั้น อ่าหลัง on set on on ตรงนี้ครับ เราก็จะทำการบวก selection เข้ามา อ่าเราก็ทำการ get แล้วก็บวกบวก อ่า บวกทีละหนึ่งนะครับ อันนี้คือ อ่าตัว node คือบวกทีละหนึ่งนะครับ อ่า แล้วเราหรือเราจะบวกเป็นทีละเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เราจะหรือเราจะทำอย่างนี้ก็ได้ บวกอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าผมว่าบวกทีละหนึ่งดีกว่า ก็คือเราศูนย์อยู่ใช่ไหม แล้วเราก็บวกทีละหนึ่งปุ๊บ มันก็จะไปที่เลขหนึ่งเลย ก็คือ selection ก็จะเป็นหนึ่ง อ่า แล้วเราก็จะทำการ copy code มาตรงนี้ วางอีก แล้วก็ไป on ใหม่ เหมือนกันเลยครับ อ่าคือ โอเค การทำงานของมันก็คือ อ่า พอศูนย์ปุ๊บ เอ ไอ move to น้องไปถึงที่ target actor แล้วนะครับ อ่า พยายามจะต่อตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ อ่า มาทำงานต่อก็คือ เข้ามา เอ ไอ move to ปุ๊บ มันก็จะทำงานต่อเลยนะครับ แต่ตัวนี้มันจะทำงานก็ต่อเมื่อ เอ ไอ ได้ move to ไปที่ target ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า พอน้องได้ไป target ปุ๊บถึงแล้ว selection ก็จะทำการบวกนะครับ บวกในนี้ไปเป็นเลขหนึ่ง พอเลขหนึ่งเราเดินไป overlap อีกทีหนึ่งปุ๊บ อ่า เลขหนึ่งมาตรงนี้ปุ๊บ เอ ไอ move to ก็จะไป target ที่ actor สอง ทันที แล้วก็จะบวกอีกนะครับ ต่อไปพอหนึ่งอยู่ก็เป็นบวกอีกหนึ่งก็เป็นสอง พอเข้ามาสองก็จะ เอ ไอ ก็จะ move to มาที่ target actor สาม ทันทีนะครับ อ่า ตัวนี้ไม่ต้องบวกก็ได้ โอเค ก็คืออยู่ที่เราจะให้อ่าวิญญาณธาตุเนี่ยสิ้นสุดอยู่ที่ target ไหนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำการสร้างตัว เอ ไอ เรียบร้อยแล้ว อ่า อย่าลืมนะครับ เราต้องสร้างตัวนี้ขึ้นมาด้วย อ่า อันนี้ผมวางไว้แล้วก็เลยไม่ได้ทำให้ดู อ่า N A V นะครับ Navmesh Bone Volume ตัวนี้ขึ้นมา อ่า เราก็ลากให้มันกว้างขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมเคยสอนไปแล้วก็คือ อ่า จุดที่ เอ ไอ นั้นจะได้ อ่า จะเดินได้นะครับ เราถ้าเราอยากรู้ว่า เอ ไอ มันเดินตรงไหนได้บ้างก็กด P นะครับ อ่า ของผมเนี่ยที่วางไว้รอบๆเนี่ยก็คือ เอ ไอ สามารถเดินได้รอบๆเลย ก็คือตัว อ่า วิญญาณธาตุตัวที่เราสร้างเนี่ย มันก็คือตัว เอ ไอ เหมือนกันเนี่ยแหละครับ โอเค ปิดกดตัว P อ่า ผมลบแล้ว อ่า ทีนี้เราก็จะทำการสร้าง อ่า ตัวเสาตัวนี้ เสาตัวนี้ที่ผมสร้างไว้นะครับ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือตัวนี้เราก็แค่สร้างตัว actor ขึ้นมานะครับ มันไม่ใช่ตัว character นะ ตัวนี้เป็น actor อ่าเราก็จะให้ตัว actor ตัวเนี้ย สร้างเป็นเสา mesh ขึ้นมา เราจะ static mesh จะเป็นแบบไหนก็ได้ คุณจะใส่เป็นโมเดลอะไรก็ได้นะครับ ผมใส่ประมาณนี้เป็นเสาอย่างนี้ อ่า แล้วก็สร้าง arrow มา อ่า เดี๋ยวผมจะสร้าง arrow ขึ้นมาให้ดู พิมพ์ arrow อย่างนี้เลย มันก็จะอย่างนี้ แล้วเราก็ลากวาง อ่า ตัวนี้มันก็คือตัวที่เราจะไว้ อ่า ตัวที่เราจะไว้ทำการ spawn ตัวหีบนะครับ หีบที่เวลา อ่า น้องวิญญาณธาตุได้ทำการเข้าไปที่เสาตรงนี้แล้วปุ๊บ กล่องก็จะโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ในตามในเกมนะ อันเนี้ย โอเค ก็ผมสร้างให้ไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็ลองสร้างกันดูนะผมผมไม่อยากให้มันคลิปมันยาวนะ อ่า แล้วก็จะมีงานหนึ่งก็คือกล่องนะครับ กล่องนี่คือไม่มีอะไรเลย ผมก็สร้างสไตล์ของผม หรือใครมีโมเดลก็ใส่เข้าไปได้ เนี่ยแล้วก็หลักๆเราก็จะมีกล่องเสาแล้วก็ตัวน้องตัววิญญาณนะครับ ก็คือตัว เอ ไอ ที่ผมสร้างไว้ โอเค เราจะกลับไปเขียนที่ตัววิญญาณอีกรอบนะครับ อ่า ทีนี้เราจะทำการ cast to ตัว actor ตัวนี้มาเพิ่ม ก็คือเมื่อน้องได้ทำการไปที่เสานี้แล้วนะครับ เราจะให้น้องมาทำอะไรต่อ ก็คือ อ่า other actor ขึ้นมา cast to อ่า จากนั้นก็ cast to อะไร stay ghost อ่า stay ghost selection ตัวนี้ด้วย อ่า ไม่ใช่ selection ครับ sequence โอเค แล้วก็เลือกอันนี้ อ่า เมื่อทำการ อ่า เมื่อ เมื่อบล็อกตัวนี้นะครับ block collision เนี่ย ได้ทำการไปโดนกับ cast to stay ghost ตัวนี้ เราจะให้มันเกิดอะไรขึ้น ก็คือเราจะให้กล่องมัน spawn ขึ้นมาใช่ไหมอ่า เราก็ลากออกมา spawn actor from class นะครับ อ่า จากนั้นเราก็ add stay ghost ออกมาจำ arrow ได้ไหม เราตั้งชื่ออะไรไว้ อ่า เราก็ตั้งชื่อ arrow เหมือนเดิม ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ อ่า ก็ get arrow ออกมา อ่า จากนั้นเราก็ลากตัวนี้ออกมา แล้วก็ get world transform ครับ ก็คือตัวนี้เป็น spawn transform เราก็ให้มันตรง transform อย่างนี้นะครับ ก็ให้มัน get world มาเลยออกมา อ่า ผม จากนั้นผมก็จะให้มันเป็นบล็อกละกันบล็อก อ่าบล็อก โอเค ก็คือให้กล่องมา spawn ออกมา อ่า ข้าง arrow โอเค ก็จะประมาณนี้ อ่า ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะทำการลากเสานะครับ เสาหินเนี่ย ไปวางไว้ตรง อ่า pattern สุดท้ายที่เราวาง target สุดท้ายที่เราวาง ผมให้ target สุดท้ายเนี่ยมันเป็น target ที่ อ่า ที่หกใช่ไหม ที่หกก็คือตรงไหนนะ วางจนลืมแล้วเนี่ย อ่า ตัวนี้ target ที่หกตัวนี้นะครับ เราก็ทำการวางเสาไปเลย อ่า พอน้องมาตรงเสาตรงนี้ปุ๊บ ก็จะให้มัน overlap บล็อกมาเลย อ่าโอเค เดี๋ยวผมลองทดลองก่อนนะครับ ยังไม่ได้ลองตั้งแต่ตอน เอ ไอ Move to เลย อ่า เราก็จะลองเดินไปตัววิญญาณตัวนี้ปุ๊บ อ่า น้องก็จะเดินไปแล้ว อ่า ไปที่ target ที่สองหรือหนึ่งนั่นแหละ แล้วเราก็ไป โอเค ตอนนี้ไม่ทำงานปุ๊บ target ที่หนึ่ง target ที่สอง target ที่สามอ่า ตอนนี้เมื่อกี้เรา overlap มาแล้ว แล้ว selection มันเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะลองปริ้นดูนะครับ อันนี้เราต้องคอยเช็คไว้ก็ได้ อ่า ผมจะปริ้นออกมา แล้วก็เอา selection ออกมา ต่อปริ้นตรงนี้เราจะได้รู้ว่ามันปริ้นอะไรออกมาบ้างนะครับ อ่า selection ต่อมา โอเคครับ ก็นะครับ ก็ส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเช็คจาก selection นี้เราก็มา print string ตรงนี้ใน event tick เอานะครับว่าตอนนี้ selection มันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับอ่าข้อควรระวังนิดนึงนะครับในการสร้างตัว pattern ตัวนี้นะครับ ก็ target ตัวนี้เราก็ต้องวางให้ตัว target เนี่ยมันอยู่ในระดับที่ตัว เอ ไอ เราจะไปถึงนะครับ อย่าให้มันสูงเกินไปไม่งั้น เวลาที่มัน เอ ไอ move to ไปแล้วนะครับอ่า เอ ไอ move to ตรงนี้ไปแล้ว มันจะไม่อ่าไม่ไปถึงใน target ที่ตัวเองจะต้องการนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่เข้าเงื่อนไขตัว selection บวกตัวนี้นะครับ โอเค ก็วางให้มันต่ำลงมานิดนึงนะครับ ให้ตัวตัว เอ ไอ เราได้ชนได้นะครับ โอเค อ่า แล้วเราจะมาลองดูกันใหม่นะครับ อ่า play ตอนนี้ selection เราเป็นศูนย์อยู่ เราเดินชนเข้าไปปุ๊บ ไปตำแหน่งที่เรา pattern ที่เราต้องการแล้ว อ่า แล้วเราก็เดินไปที่ overlap ใหม่ปุ๊บ อ่า ตอนนี้มันไปที่ target สอง อ่า แล้วเราก็เดินไปอีก target สาม อ่า วิญญาณก็เข้าไปที่เสาแล้วครับ แล้วกล่องก็ spawn ออกมานะครับ ก็ระบบคร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในระบบของ Genshin นะครับ ระบบวิญญาณของธาตุนะครับ ก็หากพูดประการใดผิดไปหรืออฟังไม่ชัดหรือยังไงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็วันนี้ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ